สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านนำวิธีทอดกุนเชียงแบบไม่ใช้น้ำมันมาฝากนะคะ หลายคนทอดกุนเชียงนะคะ ทอดยากตรงที่ทำยังไงไม่ให้เขาไหม้นะคะ วิธีนี้ช่วยได้อย่างแน่นอนค่ะ เริ่มด้วยเราใส่กุนเชียงที่เราหั่นแล้วลงไปในกระทะก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดตามไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เกลี่ยเกลี่ยนะคะ ให้ทุกชิ้นเขาโดนน้ำนะคะ ทิ้งไว้ให้เขาเดือดนะคะ แล้วก็ต้มเขาประมาณ1นาทีนะคะ การต้มนะคะจะทำให้กุนเชียงเขานุ่มแล้วก็สุก แล้วไม่แห้งไม่แข็งกระด้างนะคะ คนให้กุนเชียงโดนน้ำให้ทั่วถึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยเขาให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ต้องคนแล้วนะคะ คั่วเขาไปมานะคะ คั่วไปเรื่อยๆให้เขาแห้ง จริงๆแล้วกุนเชียงเนี่ยเขาสุกแล้วนะคะ แต่ว่าแม่บ้านจะคั่วให้เขาแห้งดีแล้วก็สีสวยงามนะคะ น่าทานนะคะ แม่บ้านจะปิดไฟเลยนะคะ ความร้อนเขาก็จะยังอยู่นะคะ เราก็คนคั่วๆต่อไปนิดนึงนะคะ สีสวยงามมากค่ะ แม่บ้านชอบสีประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะนำไปยำก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปทานกับข้าวต้มอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ